Bluetooth mode.
ก็สิทธิ์ของเธอ อยากจะซึ้งจะดีกับใคร เธอก็ปล่อยฉันไป ไม่เป็นไรแค่คนคนเดียว เมื่อคนอย่างเธอ เท่าไรมันก็ไม่พอ และคนอย่างฉัน ก็ทนรักมันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉัน ก็อยากจะได้จากเธอทั้งใจ รักกันไปส่งส่งคงไม่พอ
เอาพวกมาสิเออแล้วก็ลบมาสิ
ยัง
พ่อมาสั่นเอื้อนแล้วก็ลบลง แกก็รัดนั่นน่ะนี่
ดูกล่องดิ บุบบุบอะไรปะ โอเค ดี
ไม่มีบุบนะแต่ว่า สีอะไรเดือ
แกก็บักรัดแต่นั่งอยู่โซฟา
Cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I, I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah.
ดูกล่องดิ บุบบุบอะไรปะ โอเค ดี
ไม่มีบุบนะแต่ว่า สีอะไรเดือ
แกก็บักรัดแต่นั่งอยู่โซฟา
Cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I, I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah.
มันทำลายชีวิตไม่ได้ 每个都告诉自己，我还是很爱你的，只是 lonely。不知道为什么时候开始没有表情，你的上班时间多了，没有那么多的高兴。回想起来，刚开始的时间，两个人都在爱，都想办法离开，没有理由的。
没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气。 โอ้ yeah yeah อยากสิมี นี่คือคนอื่นเขาแต่สิมีบ่นอคนที่คิดคือเฮาอยากสิมี นี่คือคนอื่นเขาแต่สิมีบ่นอคนที่มักเฮา yeah โอ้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  When I couldn't see, you saw the best what was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you.
One, twenty-one guns, lay down your arms, give up the fight. One, twenty-one guns, throw up your arms into the sky. You and I. ข้างในเธอร้ายใครๆก็รู้ แต่ฉันเองที่หลงอยู่ และไม่เคยรู้เท่าทัน เวลาเธอยิ้มเหมือนมีดอกไม้เบ่งบานในใจฉันจะไม่ทันระวัง
แล้วเจ้าสิผิดกัน จะเป็นหยัง น้อหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจ คือกันว่าซั่นจะเป็นหยังจั่งมันทักมา ก็เพราะว่า
เอกของเรื่องนะครับ อยู่ตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคสี่เลย นี่นะครับออปติมัสก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับ คือเขา สแกนรถบรรทุกมา นี่นะครับรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ ครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ยังไง
สิ่งจบแล้ว เธอบอกกับฉันในวันที่เธอจะจากไป ไม่มีทางที่เราสองคน จะเริ่มใหม่
Hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh 'Cause all I want is you. I'm gonna make you stay up, up, up all night.
เธอ ไปเที่ยวที่นี่กันไหม
ไว้วันหลังนะ ช่วงนี้ยุ่ง ๆ อะ
ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมี
ดี เจ Sound check.
บอกลูกค้าว่าเอาไปส่งที่บ้านได้ไหม
บอกว่า นี่เป็น ที่หลุดเข้ามานะครับโพสต์คลิปไว้ยาวสามนาทีกว่านะฮะบอกว่าน้องออร่าหนีเที่ยว น้องออร่าหรือเสือที่เลี้ยงไว้ในศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์หลุดเข้ามาเดินเล่น
Bluetooth mode.
หมู่หกสุดท้ายถูกจับได้ที่ฟาร์ม
ที่ว่า
ก็ต้องใช้อยู่แล้ว
หรอ จังเลย
อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับช่วงเวลานั้นอย่างละเอียดให้สักหน่อยได้ไหม
ครับ
หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา ไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่ามันนางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกสาว
หาปุ่มลดเสียงไม่มีลดเสียงเลยอะลดเสียงไม่ได้อะ เขียนแล้วลดเสียงไม่ได้แต่เสียง
ไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ
Kiss me out on the moonlit floor. Kiss me under the Paris twilight.
ยังไงแล้ว ของดีเสียงดีด้วยนะคะ แนะนำเลย ร้านนี้สุดยอดมาก เปิดอะไรใหม่นะคะเรียกลูกค้าใหม่
เจ้าว่าสิอยู่เคียงข้างอ้ายดูแลยามป่วยไข้ เฮาบ่เคย
ให้มาทำลายครอบครัวของกำนันศักดิ์ เพื่อทำลายกำนันศักดิ์แล้ว เจ้าของเองก็สิได้ขึ้นเป็นกำนันแทน แล้วก็คงคิดว่ามื้อนั้นข้อยก็
เก่านะเธอคงจะอยู่กับเขาอะถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำ
สักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจ
ทำความสะอาดให้เนี่ย
โอ้ หวานสมุนได้กล้องเหมือนแกเลยค่ะกล้องเลยค่ะ
เจอกัน
เอาไว้ให้เพื่อนดูของงานแชมป์กูเหลือเท่านี้
คำของคนที่ไร้หัวใจ แต่เธอไม่ได้จริงใจ เธอแค่ใจ
ต่อใคร ที่ได้มองเข้ามา
ใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบันเจิดเชิดชัน พี่น้อง
ถามว่าอยากทำงานในวงการอยากครับก็คิดว่าจะทำงานในวงการอะไรอย่างนี้ไง แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า เพราะว่าผมก็มันก็เหมือน